ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับน้ำโมเกมมิ่งกับเกม arenabreakout ซึ่งวันนี้เราจะไม่มาเล่นเซต เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ เคยมีคนถามผมว่าพี่ครับพี่เคยเห็นพี่บอกว่าพี่ อาร์ พี เค ลูกรักพี่หนึ่งกระบอกเลยไม่ใช่เลยครับทำไมพี่ผมไม่เคยเห็นพี่เล่นในคลิปเลย ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาเล่น อาร์ พี เค ครับ บิวที่ผมแต่งก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ก็คลิปเอียงครับ ซึ่งก็เป็น อาร์ พี เค Boss เอามาแต่งเพิ่มมีแค่อย่างเดียวคือเอา scope ข้างหน้าที่ว่าเป็นของบอสออกแล้วก่อนนั้น แล้วก็ลิกบอสครับเกาะลิกบอสซ่อมแซมสักหน่อย <coughs> เกาะลิกบอสของก็ตามนี้เลยครับ ก็กระสุนก็เอาไปสามชุดครับ ผมเล่น อาร์ พี เค กาก เหมือนบอสนั่นแหละ ทำตัวให้เหมือนบอสไป ไปกันเลยครับ ซึ่งก็ไปลุย map ของแสงกันเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะเจออะไรหวังว่าจะเจอของแดงนะ ขอเกมแรกขอมียูโทเปีย drop เถอะ ผมผมเป็นคนที่ขายของทุกการรี season นะ ซึ่งยูโทเปียอะไรที่เคยผมเคยให้ดูในคลังอย่างเช่น P P I Mod ยูโทเปียเนี่ยผมขายหมดแล้วครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ปืนนะที่อยู่ในคลัง ซึ่งปืนผมก็เก็บไว้เล่นครับ ในคลังก็ไม่มีของแดงครับตอนนี้ ผมจะขายทุก season นะเพื่อว่า เหมือนกับไอ้นั่นอะอะไรนะ ไอ้ตัวข้างด้านของ ตาสัญลักษณ์ว่าเราได้ของมันแดงกี่ชิ้นใน season นี้ season นี้อ่ะผมจะขายแล้วก็ไปเริ่ม season ใหม่เพราะว่าของแดงกี่ชิ้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกครับว่าผมได้อะไรมาบ้างใน season นี้ มันก็ไม่ถึงกับเยอะครับของแดงอ่ะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ส่วนใหญ่ผมไปติดเกมอื่นมากกว่า ช่วงนั้นผมไปติดเกมอีกเกมหนึ่งซะเยอะ แต่ยังไม่พูดก็แล้วกัน <laughs> ซึ่งก็ เพิ่มเสียงหน่อย เสียงเบาเกิน อาจจะมีเสียงงัวรบกวนมากนะครับเพราะผมนั่งอยู่คนงัวหลังบ้าน ซึ่งการที่ผมอยากให้ผมไลฟ์สดว่าอะไรตอนครบห้าผู้ติดตามห้าสิบผู้ติดตามเนี่ยก็ เดี๋ยวผมคิดดูอีกทีครับ อาจจะไลฟ์อาจจะไม่ไลฟ์ ซึ่งก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยอดดูเลยที่เข้ามาดูผม ไม่ว่าจะเป็นคลิป short หรือว่าคลิปอะไรก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นะ อันนี้จริงเซตเนี่ยเล่นคุ้มแล้วแหละ เอาไปแจกนะครับ เวทเหรอ อันนี้เอามาแจกก็ได้นะ เราเกิดตรงนี้เราวิ่งมาเลยครับ ลงนา ผมเกิดลงนา ผมจะวิ่งมาตรงนี้ก่อนที่แรกครับ อ่า เพิ่มเสียงหน่อย อ่า มีคนไหม ลองฟังเสียงสิ
Será el ejército del sur. Manténgase alerta.
เซฟตรงนี้ไม่ดีครับ ซึ่งผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือผมได้คนนั้นมา มีคนยิงผมมาครับ มีคนยิงผมมา ซึ่งก็ ไม่ค่อยดีนะการยืนตรงนั้นอ่ะ ผมไม่รู้นะยิงมาจากตรงไหนอ่ะ ขอของแดงเข้าเซฟก่อน คุณว่าตอนนี้ผมตายไหมครับ สิบแปดวิครับ รุ่นเซฟนี้ แล้วก็ ไอเวนนี่ คือมันยิงไม่โดนผมหรอกนะ แต่มันเปิดจุดนี่แหละ ที่กวนตีนมากๆ ผมเลยตอนนี้ มาแล้วปะ มาแล้วครับ ไปตายกัน จะไปตายหรือไปเข้าในดี เข้าในก็ได้ครับ เอาไปเป็นไม้กันหมาเนี่ย ถึงแม้ผมก็บอกจะไม่ค่อยเป็นเครื่องก็ตามแต่เถอะ ไม้กันหมาชั้นดีครับ ผมได้เคยเคยได้การ์ดตายจากกล่องเวนี้ด้วยนะ กล่องสีแดงเนี่ย ซึ่งก็เปิดเปิดไปด้วยครับ ตอนนี้คงไม่ได้ ของม่วงจะไปให้หมดครับ โอ้เพื่อตายนู่นเลยครับ มันเป็นไม้กันหมาได้นะ บทตรงเนี้ย แต่ต้องดูด้วยว่ามันมุ่งหน้าที่เราหรือเปล่า อาร์ พี เค แม็กเก้าสิบ แม็กเก้าห้าครับ หรือแม็กร้อยที่หลายๆคนเรียกกันนั่นแหละ ได้ยินเสียงเหมือนใครเช็คลูกกระสุน อันนี้ไม่รู้นะว่าคนหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นคนเราก็ใช้บริการกลับบ้านด่วนทันใจเลยครับ ไปครับ บอทเปิดประตูให้ละ โอ้โหโคตรกวนตีนเลยบอท ผมจะนั่งดักอยู่ตรงนี้สักพักนึงนะ เพราะผมเหมือนได้ยินเสียงคนมา เหมือนผมจะโดนเซตเดียว ดบยาแก้ปวดเลยครับ ก็ผ่าตัดไปก่อนครับ มาแล้วครับ ซึ่งเซตผมก็แค่สองแสนเอง มันไม่มีอะไรมาก แล้วก็เป็นเซตบอสด้วย เพราะฉะนั้นแล้วตายก็ไม่เสียดายครับ ได้ของแดงมาแล้วหนึ่งชิ้น ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีคนมาไหมอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ผ่าไปก่อนครับ ซึ่งก็รอไปเรื่อยๆครับ เรารอไปฟาร์มตอน ยี่สิบนาทีสุดท้ายก็ได้ รอฟังเสียงไปเรื่อยๆครับ บอทจะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเราครับ ไม่ใช่บอกทุกอย่างเกี่ยวกับศัตรูครับว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งจำเสียงไว้ดีครับ การจำเสียงบอทเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อันเนี้ยน่าจะเป็นบอทตัวที่วิ่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย มีคนมาครับ มีคนมาทางนี้ อืม บทมันร้องด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ รอดูไปก่อนครับ รอดูคาดคะเนว่า ยังไง คลิปที่แล้วโคตร โคตร โคตรโคตรเกรียนเลย อันนั้นปุ๊บมันก็พุ่งเข้ามาฆ่าผมเลย แมกกาซีนเลยนะ ครึ่งเดียว reload ก่อนเลยก็ได้ครับกระสุนผมแง่จากบอทนะ เพราะฉะนั้นแล้ว มีเป็นร้อยครับในคลังอ่ะ ตอนนี้วิ่งไปฟาร์มข้างในก่อนได้เลยครับ ลองเราไปไล่เปิดเซฟก่อนครับ เผื่อได้ของแดงของจริงครับทีวันมดอะไรเงี้ย ซีดีอะไรเงี้ยเปิดแตกครับ ผมยังไม่เคยได้ซีดีนั้นตั้งแต่เล่นมานะ โอ้โห รถครับอ่ายังไม่เก็บไปก็แล้วกันเดี๋ยวหนัก บางทีผมก็เก็บของม่วงไปหนักเกินนะ โหแหลกๆ กราฟิกได้รับการกระทบกระเทือนครับ โอเคครับเซฟตรงนี้มีครับ เราไม่รีบครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามีของแดงอยู่ในตัวแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปวิ่งเปิดเซฟทุกอันก็ได้ครับ นี่เอามา นี่เอามา มีคนมาหรือเปล่าเนี่ย เงินและของม่วงเก็บไปเยอะนะครับ มีคนมาครับ อืม ผมไม่รู้นะว่าเขามากี่ตัว แล้วเขาเปิดประตูเข้ามายังอ่ะ ตอนนี้ก็วัดดวงค่อยๆย่องไปดูครับ ประตูยังไม่เปิดแฮะ โอเคครับ เราวัดได้ตรงเนี้ย เขาไปไกลแล้วเหรอ อืม เอาไงเดีย เอายังไงดีเนาะยังไงดีเนาะ บอทเสาธงที่เป็นบอทลูกน้องเราสองตัวตายไปแล้วนะ ไอ้บอทที่มันจะยิงป้างป้างป้างให้เรารู้อะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ มันตายไปแล้วครับสองตัว นะผมไปกินน้ำแป๊บหนึ่งไม่รู้จะตายไหม กลับมาแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง ตายไหม โอ้ไม่ตาย ยังดีอยู่ครับที่ไม่ตาย นึกว่าจะตายหาไปแล้ว รอดักไปเรื่อยๆครับ รอเสียงประตูเปิด หรือว่าเขาจะไปแล้วนะ เขาไปก็นับว่าดวงดีเราไปครับ เสียงมันไปดังอยู่แถวๆเรดาร์ไปแล้วอะ โอ้ บอทมึงเล่นกูสเกือบตายนะบอท โอ้โห บอทยับจริงๆครับ อาร์ พี เค เรามันแต่งยาวไปนิดนึงด้วย โอ้เซฟมีด้วยครับ ต้องวิ่งไปดู การวิ่งมาแถวเนี้ยมันจะทำให้คนคิดว่าเราเป็นคนทันทีเลยครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยบอทมันไม่ค่อยเดินมาครับ แต่ยังไงเรามากด save อยู่แล้วไม่ต้องสนก็ได้ครับ อืม อันนี้เผื่อได้ยานะครับ เผื่อได้ผ่าตัด เพราะตอนนี้แขนหักแล้วผ่าตัดมีแค่อันเดียว ดีนะ เหตุผลของคนจนเอาของมือสองมา ของมือสองที่ใช้ในตาที่แล้วผมเอามา คนจนก็ต้องรับบาปกรรมของคนจนครับ อันนี้จริงผมก็ไม่ได้จนหรอกนะ แค่งกครับ เราแค่งก เราไม่ได้จน เราแค่งก อืม เมื่อกี้เราเก็บของมุกมาอย่างไร โอ้ เกือบลืม อืม ก็นี่ก็เป็นคลิปฟาร์มชิวๆไปเลยนะ อาจมีคนยิงเรามาตอนแรกมั่งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่รู้หมอหน้าไปไหนละ กล่องนี้ไออันนี้พยาบาลอย่าลืมเปิดก็ได้ครับ เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะได้ยูโทเปีย ผมได้ยูโทเปียหนึ่งอันจากนี่ ซึ่งก็เป็นอันที่ผมเอาออกไปข้างนอกแล้วไปตั้งโชว์อยู่นั่นแหละครับ อันเดียวกับที่ผมขายไปเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเลย ผมขายไปไม่กี่วันเองนะ ถ้าที่ผมจำได้ก็สองวันแล้วครับที่ผมขายยูโทเปียไป ซึ่งก็มูลค่าครั้งก็ไม่ได้เยอะมากครับ แต่หลายคนเก็บพวกของแดงพวกยูโทเปียอะไรเงี้ย ผมไม่รู้เก็บทำไมนะ แต่ผมผมไม่เก็บครับ มันเยอะเกิน มันเยอะจนล้นคลังเกินอะบางทีอ่ะ ผมเลยตัดสินใจจะไม่เก็บมันดีกว่าครับ ซึ่งก็ไปกันต่อกับไข ซึ่งกุญแจนี้ผมก็ไปได้ซื้อมา ซึ่งก็ขายยูโทเปียแหละซื้อมา <laughs> เงินในคลังผมเลยเหลือน้อยเนี่ย พูดตรงๆเลยครับ ไปไล่ซื้อกุญแจมาโคตรเยอะ แดงชิ้นมา โอ้โห เนี่ย การ์ดฟ้า โอ้ การ์ดฟ้าเหลือหนึ่งใบผมลืมซื้อการ์ดฟ้าว่ะ เดี๋ยวขายนี่ได้เผื่อๆก็ต้องไปซื้อการ์ดฟ้านะ ของแดงอันเนี้ย ไม่รู้มันจะยิงอะไรกันนักหนาไอ้บอทเนี่ย แล้วมันยิงโหดมากๆเลยนะ ยิงโหดมันโกรธใครมา แค้นกันตั้งแต่ชาติปางก่อนหรืออะไรก็ไม่รู้ ยิงแบบกาดหมดแม็กเลยอะ เอาหมดแม็กเลยอะ การ์ดฟ้าใบสุดท้าย ซึ่งผมได้ทีวันมอสแล้วก็ ทีพอร์ตจากในนี้ หนึ่งอัน ทีวันมอสหนึ่งอันก็คุ้มแล้วครับ โอ้โห ทองวานต้อนรับเนี่ย โอ้เจ็ดสองโลแล้ว หนักเวะ ดี กูจะปลื้มปิติยินดีจริงๆ เกมหนักเกินแล้วครับ เซตผมมันเซตหนักด้วยอ่ะ จิ้น อาจจะเก็บอะไรไปกลับไปไม่ได้มากนะ ซึ่งอาจจะหาพวก แค่นี้เราก็อิ่มแล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นของที่น้ำหนักเยอะเยอะด้วย เราของม่วงอะเราไม่ได้ ผมไม่ได้เอายามา อู้กิฟแพง กี่หมื่นไม่รู้จำไม่ได้ ผมรู้มันแพงแล้วแหละ โอ้คลิปยัง เฮ้ยได้คลิปเยอะเว้ยตอนนี้ ทางออกเราอยู่นี่เลยครับ ซึ่งก็ไป ออกกัน สามที คนดักก็ไม่น่าดักแล้วแหละ เฮ้ยพวกหนูท่อไม่น่าจะดักกูถ้าเกิดตรงนั้นอ่ะ แต่ผมก็ไม่น่าเจอหรอกมั้ง ถ้าเกิดเจอก็มีประกันอยู่ครับ ประกันเรามีอยู่ในเซฟแล้ว นี่กระสุนอะไร เอ วัน เหรอ เอามาครับ แงะกระสุนบอดไปพังๆด้วยเลย เม็ดเดียว ขอบคุณเพื่อน ผมก็เป็นเพื่อนบอดกูจริงๆ โอ้โห โอ้โห แกพบตำแหน่งเราแล้วครับ ไม่รู้สแกนจากตรงไหนนะ แต่ ไปดีกว่าครับ อู้ เอา โอ้โห ควักปืนไม่ทันครับ ดักอยู่ตรงนี้เองเหรอ คนดักกันน่ะ นี่นะครับเหตุผลทำไมเราต้องถือปืนวิ่ง ไอ้แบบนี้เราจะได้สวนทัน เมื่อกี้เขาไม่เคยใส่หมวกใส่อะไรเลยนะ เราสวนเขาไม่ทันครับ ซึ่งก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ไอเซต อาร์ พี เค นั่นมันคุ้มตั้งนานแล้วแหละเพราะมันเป็น อาร์ พี เค ที่ drop จากบอสซึ่งก็ได้มาฟรีๆครับ แล้วก็มีแค่ของแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็หมวกที่ไปกระทืบคนอื่นมาได้ <laughs> ซึ่งก็แค่โปรแกรมเดียวก็คุ้มเกินคุ้มแล้วครับ สำหรับผมผมคิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าคนอื่นผมไม่รู้ครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอไปดูวิธีที่มันยิงกันบ้างครับ มันดักยังไง โอ้ คูอาร์พีจี คือมึงนั่งดักอยู่ตรงนั้นอ่ะ จะเกือบตอนสุดท้ายอ่ะยอมมันจริงๆยอมให้พวกคนดักจริงๆครับ ซึ่งผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับซึ่งก็ที่ชั้นสาม อะไร ผมเดินคูเลย โอ้ อาร์ บี เค โอ้โหเล่นจะคาครบร้อยตัวแล้วเนี่ยยังไม่กันกันครับ เนี่ยของที่แสดงของผมก็มีแค่นี้เองยูโทเปียหนึ่งอันรถหนึ่งคันงูหนึ่งตัวถุงมือแล้วก็จิบิครับ ใครชอบมีกดไลค์ครับ